สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกๆท่าน วันนี้น้องผางกับไอ้มัดก็ได้มา ตึกป่าหรือว่าหว่านแหอยู่สระนายาเดือน มากับ อุเทียน ไอ้มัดก็ยังข้างหลังคือผู้ สิบ่มีอยู่บ่หน่อไม้อ้าย กอมันเขียวเขียว หน่อไม้
นี่ของหาง
มีอยู่ติหน่อไม้กอมันเขียวไหม
ปูเทียน
มันคือรูปดีแท้ไอ้
เออเนี่ย
อ๋อเราเรามีสองสระอันไว้
เนี่ย
สระนั้นกับสระนั้น
มีปลาธรรมชาติ
อันนี้เหรออันนั้นปลาเลี้ยงเหรอ
เดี๋ยว คือไม่ซอยเราก่อน
ไป
เรื่องกู นี่ก็ฟันเรียบอยู่
ระหว่านระหว่านเอาบริยาหยอดหน่อย
วันที่ห้องละ
อ๋อว่าเนาะ
เรียบร้อยแล้ว
เนาะแล้วมีสองสระเนาะ
สองสามจ้ะ มีเรื่องอะไรด้วย
สระนี่ปลาเลี้ยงแม่นมีปลาตะเพียนนั่นมาใส่
แม่ โอเคกล่องโอเค
อืม
นี่เป็นปลา ตะเพียนที่เราหอหอยเอามือนั่นไหม
อ๋อ
เห็นได้ปะ
อ๋อ ถ้าแคบตัวปลาเรามันนั่นน่ะ
เออ
พูดน่ะหน่อไม้นี่เห็นบ่หน่อไม้มันออกเห็นบ่น่าจะแม่นหน่อไม้น้องว่ะ
นี่ครับ
ตาน้องบ่ฝาดดอก
มึงดู
อันนี้มาความจริงเด้ขนาดที่ตาบ่ฝาด เห็นบ่นี่นี่ดีตาบ่ฝาดดิดีเด้
นี่ เออ
หน่อไม้
น้อยอย่างเขาเอิ้น
หน่อไม้บงไม้บงหวาน พูดน่ะ หน่อมันน่ะ
ว่าเอาเสียมเลย
พูดน่ะอ้าตัว งามแท้วะพูดน่ะ
อียังมือค่อยมาเอา
หน่อไม้บงหวาน หน่อไม้บงหวานแซ่บตัวนี้
ยี่สองสามมือมาเอาพอดี
แม่น พูดน่ะไอ้พูดน่ะ
เออ ฮันดิ
เออ
ให้เบิ่งกว่าพุ่นดู
อันนั้นก็ได้ไม้บงหว นี่ปลากระตูดกระเต่ามัน
อืม
เห็นปะ ตูดมัน
ท่านได้เป็น
มันได้เป็นผักมันได้ยาวไหน อืม
ฝนตกท่านได้เรื่อง
แม่นแต่ว่าเราไม่บงมันออกแล้ว
อืม
ปลาอะไร
ปลาหลายด้วยเนี่ย
อันนี้จะบางเลี้ยงเอาดิ
อืม
นั่งสิบที่หันที่ขับก่อน นั่งสิบเด็ด
เดี๋ยวเดี๋ยวเราลงมา
เย็นดีด้วยเนาะ
เนี่ย
เย็นกันเพื่อนได้ยังมีงาน
เอา โอ้เย็นดีเนาะอยู่นี่เนาะ
แม่น เย็นแน่นี่แฮง
<laughs> ป้าดผุนปูเทียนเราได้เหรอ ยังไงสิลงไปเอา ฮะ
แล้วเราไปเอา
เอา
มันจะพอเลย
เอาใส่ใส่
ใส่อย่างนี้ก็ได้
ใส่นี่บ่
แม่น
ว่าน้ำบ่เลิกตัวนี้
น้ำตื้นติ
เออ มีแต่ปลาดุก ไปบ่เซียนนี่
อืม ปัก
ปัก
โอ้ โอ้โอ้บักไงบักไง
นี่ล่ะพูดน่ะ
เอางมเอาตีหรือหวานแห
งุ่มงุ่ม
คอคอคอ ไปก่อนไงไงก่อนไงก่อน
ฮะ
โอ้ มามามา
นี่ล่ะ
หลายตัวแล้ว
ดิ้นไปทำ อืม
ทำแขนหมดแล้ว
เอาตั้งงมเอาบ่หวานแหวะ
บ้านแล้ว
คนละตัว ปลาหลายตัวอยู่บ่พอ
มันอยู่บ้านสูบมาเล่นบ่ครับ
อืม แต่ส่วนหลายเพิ่นก็บ่ค่อยสูบหรอกว่าถ้าสระมันตื้นเพิ่นก็งมเอาเนาะเพิ่นงมเก่งเด้
น่ะ ไปลุกหน่อย
ปลาดุกน้อยอะ
บอกแล้วกินเสียดาย
มันใส่ ดังกับพี่ก็ได้มัด
อืม
ปลาอยู่
ใส่เบ็ด
ปลาเลี้ยง
ใส่เบ็ดเอาสิทธิ์คือสิคัก
เนี่ย
นะ
<laughs> สิทธิ์เบ็ดคือสิคักว่าซั่น
เป็ดมันก่อนที่สิกินบ่
เอาวันกันเถอะไปกินเถอะเอาอะไรย่างเถอะ
โอ้
แซ่บเนาะปลาตะเพียนหนึ่งแซ่บๆเลยล่ะ
อืมอืม อะไรย่างเลยเถอะ เพี้ยนเราอยากสู้แล้วว่าบ่ให้ลงน้ำเด้
อ๋อ
ปลามันตำไหลแต่ว่า
ผมก็บ่กล้าลงดอก
เอามาท่านเสือ
แม่น
ปลาดุก
ก็คอลุกมือมันเลย ไม่ใช่มา มักยังไงก็ใส่มันก็ไม่เห็นว่ะ
เดี๋ยว
ดึงทรงขึ้นแน่มันเปื้อ มันลุบบ่อายมันลุบบ่
ฮะ
ลุบบ่
นี่นะ
แม่ว่ามันมีตุ่มแบบเฮายาเฮาเหยียบลงมันลุบบ่
ผมเด้อ
ติ
เนี่ยนี่ว่ามีสองตัวมันตั้งกันหลายกว่า
สร้างนี่เป็นสร้าง เลี้ยง
อ๋อ
หาเลี้ยง
เลี้ยง
เที่ยว เอาไปเฮาเหมือนสามสี่ตัว
อืม
หาดีละ
ยาเราหนึ่ง
อืม
ได้ดังออกก็ได้รวด
ก็คอตอนหลายตัวไม่ใช่หมดเลย
อืม เราปลูกเอาหน่อไม้นี่ หรือว่าปลูกเอง
แม่น หน่อไม้ก่อนี่มันโดนแล้วมันตอนป้อมพุทธะพุ่นบ่
อืมโดนแล้ว นอกกับจริงๆดอกดินมันแน่น
อืม มันโดนแล้วหน่อไม้ก่อนนี่
อืม ตอนนี้ไอ้มาดก็ลงใส่ด่าง
โอ้หอยก็มีวะ
หลังจากเนี่ยเดือนแล้วสิบเบ็ดบ่ได้เลย
พวกมันสีมัด
ลงใส่ด่างเอาปะ
ยกแยกออกนั่นก็เอาไปพุ่นจะนู่นไปรถ
โอ้น้ำบ่เลิกเนี่ย
เลิกหมู
มาหอยบ่มีติหอยขม
นกไม่กินดอก มันมาไต่น้ำลำใหม่ อืม เอาละตำนั้นละ ออกตำนั้นพอแล้ว
แม่นบ่หอยขม
ไม้คมนะ
สายก็เส้นเดียว
ดังเก็บเส้น
เออเออ
คนมาลอยเอาของเฮาไว้นี่ เอาให้มันถึงเงา
ปูเทียนน้ำเมือแล้วว่ะ ปูเทียนเมือแล้วว่ะ <laughs> คือเงียบปิ๊บอยู่ <laughs>
ที่มันตึงกันอยู่ที่ตา กดเนาะ
มื้อนั้นก็ใส่ดะใส่ ใส่หมองเอาอะ
เออ ที่เอาไปให้
จ้ะ
ไปมองเอา ต้องสองสามมือก็ใส่ ไปทีละสามตัวสี่ตัว
ตอนนั้นย่าเรานึ่งปลาตะเพียน เมื่อที่เอาไปให้มื้อนั้นย่าเรานึ่ง เรานึ่งเอา
ด่างมันขาดขาด ขาด ขาดก็ถือขึ้นโตนะ ปลาเรียกมัน ไล่ออกยากแต่ว่า ถือปลา
กดอยู่สาพี่
ได้ล่ะ ถามหาดิ
เออ
เปลี่ยนทีมแล้วเปลี่ยนทีมแล้ว ไม่อยากเรียนเต็ม
ใส่แบบนี้
<laughs> สระน้ำมันลุบเนาะ ดินน่ะนะตมอะนะตมลาย
พ่อปลาดุกแก่นเนาะ
แม่น สระตมลาย
เอาไว้ที่หน้าหลันดางอันมันบ่ขาดเลย ไปเล่ามาหอดบ่เห็น
คนรัก
คนเอาไปใส่ใส่บุ
<laughs>
ตามมาลือก็บ่ออกบ่เข้ามีคนมาเอาด่างบ่บ่เห็นว่าซั่น คนนั้นก็เข้าไปในบ้านคือสิออกมา
มันแล้วเฮ็ดจั่งใดมันได้ไล่แถวแคมมันไปบ่
ฮะ
เฮ็ดจั่งใดมันจึงถึกไปสินะ ไล่ไล่ไปใส่วะ
เออ สาพี่สาพี่
ไล่รถบัดไล่มันกรอบ กรอบ
ไล่ไล่
ครับ
ติดบ่ติดสิไปไสบ่ติ
<laughs>
เปลี่ยนทีมแล้วเด้อ สาผุนบ่ได้เล่นน้ำ อย่างจม
เย็นเย็นด้วยเตี้ย
เย็นเนาะ
นั่นน่ะบักหอยนะมีอยู่เด้พุ่นน่ะ
ม่วนใช่ป่ะ ไม่กินตั้งกินกินอาหารน้ำปลาแล้วนี่
มันติดแล้ว
ดังนั้นมันสูงขึ้นสูงโพด
เออทางนี้มันสูงกว่า <laughs> พี่บูยับลงไปต่ำ
โลกขึ้นสูงโพด
มันจะสูงโพด
โอ้รูดลงนะ
มันต่ำ
ลงไปเนาะว่าสิเอาขั้นเบ็ดมาให้ชุดลงอยู่
บ่อยากเย็นมันร้อนเนาะ
เย็น ซื้ออยู่หรอครับ
มันติดอยู่ได้ระหว่างกลางพุ่น
เราเดินมาไล่ป่านนี้มันดีเด้อ ติดที่ละตุ้มตามตุ้มตามเด้อ นี่
นั่นพุ่นน่ะ <laughs> บ่มีปีกแม่นบ่
ถามหา
จะมีบ่มีบุ
เมื่อวานแอ้พาความห่วยวันนั้นน่านใกล้ๆนะ ยันมีปีกเนาะย่างไวแล้ว มันมีปีก
อย่างนี้
นึกว่าน่าจะมีอยู่
มีน้ำมันก็มีลาปิง
เพราะมันเป็นสายห่วยดิ
มันจะมีหน่อยมีหลายเท่านั้น
<laughs>
ดังนี่รถมันต่ำกันนะ ไม่สูง
มันสูงอยู่
แต่ว่าดังมันเลึกอยู่ดอกแต่ว่ามันขาด ดังมันขาดหลาย ยกมึงด้วยมันถือแค่ตัวเดิน
ย่อด้วย
มันหลุดแล้ว
หรือว่ามันลดลอดออก
โอ้ยมันหลุดแล้วเนาะมา
มันหลุดต้น
เออแม่น
อ่ามันติดสองสามตัวนี่
เนาะ
ไม่ไม่ไรใช่ไหมเออนี่ละ
ดิ้นโต ดิ้นตัวใหญ่ๆไหม
อืม
เสียงมันดิ้นนะ
อ่ามันก็ต่ำอยู่ว่าง
ใช่มันลอดลอดมามันขาด
หนังมันขาดหลาย เมียก็หลายอยู่เด้อเนาะมันบ่กินเมียบ่ อ่าคือบ่กิน
เนี่ยพุ่นน่ะกองอยู่เนี่ย
มันเขาซอดไปกินเบิดละ
สงสัยอยู่
เนาะ
บ้านนี่ก็บ่อนอยู่คือกันเนาะปับ
โอ้ยเตือมัน
<laughs>
ไล่ปานนี้มันพอแล้วที่สี่ห้าตัว
บ่ใส่ท่านบ่ใส่โดนเป็นหยังเขียวเนาะ อืม หัวกัน
เสียงเงียบเองสิ่งอยู่
กินกินแท้ เมื่อวานนี่แม่นางเบิ่งนี่ร้อนบุยบายบุยบายอยู่เนาะไอ้ตัวใหญ่ๆเจ้า
ขอให้ลูกให้หลานไปกินเนี่ย
นั่นนั่นนั่น ที่บ่ถึกเด้อบ่
อีกแล้วนะอีกสองตัวต้นมา
<laughs> มันนั้นเด้งดึงเด้งดึงอยู่
สามตัว
เอาคู่กดใส่คู่รถ
อุ่นทั้งพุ่น
กดเอารถไป กดข้าหันหลังมันค่อยกดง่าย
แม่นปลดคาในน้ำปลดง่าย
อืมได้แล้วบัดนี้
เด็ก
นั่น
ต่ำนี่เด่น
ลายแล้ว พุ่นน่ะ ปลาเป็นปลาตะเพียนแม่นบ่
เนี่ย วะ อุ้ย
รุดติ
โอ้โห โอ้ โอ้
จับดีๆเด้อเท้า <laughs>
อ๋อถั่วปลาไข่วะน่ะ
ไข่ได้หนึ่งแซ่บเลย
อ๋อถั่ว เนื้อ
<laughs> เนี่ยมันรุดเด้ออ้างไปอ้างมา
ที่ได้ตัวเดียวนึง
พี่พี่ไหนว่างสิ
<laughs> พี่ไหนวะพี่ถ้ามันจะถึกได้ยังมันรอดนะ
เนื้อ ไอ้ตัวเนื้อเลยครับเอ้ย
ด่างมันเลิกอยู่เด้อรวมหัวเขาตรงนี้
ป่าคืออยู่ตรงนี้
ตัวใหญ่ก็จับยาก
นางเขียว นาง
พระนางเขียวแช่น้ำอยู่หั่นนะ
ข้าปามดิ
อ๋อ กับปลาดุกเนาะ อยู่นี่ก็สิบ่ถึกอยู่วะ บามันคือบ่อนเดียวแค่มันหลายแท้พุ่นน่ะ
มันมันดูดไปแล้ววะคือ
นั่นติดมันตรงนี้แบบกระเป๋า
ก็มันก็ดูดยากเลย เนี่ย
ถามโลกไว้
อ่ะ
เนี่ย
เนาะ
รู้ที่หนี
เนาะถึกมังหลายๆตัวไหม
เออ
ได้แต่ตัวเดียว ก็ใหญ่แฮงเนาะไข่เต็มท้อง ระวังมันสิไป
เอา
<laughs> ป๊าดตัว
โอ้ใครใครใครวะ
ตัวขาวจั่วอยู่ ไข่
ฮะ
ใครเห็นนะ
ออก
รุดเข้าไปละ
ว่ามีไปปล่อย
ไปบ่อยบ่ได้กินแล้ว
ไปลงท้อง นักอนุรักษ์
พูดไปไล่ทั้งคนนู้น
เออ
ไล่คนละข้าง
อยู่อยู่น้ำเนาะอยู่ไปอยู่มา มันถึกหลายโตอยู่แม่เมื่อกี้นี้มันรอดติ
อืมมันรุด
ที่ตั้งหลายตัวนึงได้ตัวเดียว
มันติดตั้งกี่สองตัวนะ
อืม
อืม
มันตั้งแต่ติดมันตั้งแต่พันครับ
แต่มันตีมันสุดตัวพ่อแล้วเนาะมันได้มันสุดตัว
แม่น ไม่ไข่
ได้เต็มท้องเลย สรุปแล้วได้เท่าใด ได้หลายบ่มึงดู
อะไร
ปัง
อยู่หน้ารถเนาะ
ปลาตะเพียนก็มีนะครับพี่น้อง
ปลาตะเพียนไง
ตัวใหญ่ ไป
ตรงนี้
เราก็สิเดินทางกลับบ้านบัดนี้ ไปแบ่งกัน แบ่งกันอยู่บ้านพุ่นละ ม่วนบ่หาง
อืม
ม่วน ไปเอา
มันจะปลาดุกเนาะ
เดินทางต่อ เจ้าเดินท่านในวันเขาเนาะ ในวันเขาเป็นกุนเมก
ดินมันแห้งเนาะบ่คือแถวบ้านเราเนาะ
แม่นบ้านเฮามื้อเช้านี่ฝนตกนะครับพี่น้อง ฝนตก ไป เดินทางต่อ มื้อเช้า ฝนตกจนซุ่มนะมื้อเช้านี่ อันนี้เพิ่นโละต่ออ้อยเพิ่นน่าสิหว่านข้าวนะครับพี่น้อง แห้งคักทางเพีย หน้ายาเดียนนะครับ หน้าใหม่ก็มีอยู่ แต่เราบ่เอาเพราะว่าเราไปพึ่งไปหามาหมู่บ้าน สองฝั่งข้างทางก็มีแต่ต้นยูคานะครับพี่น้อง ต้นยูคา
บางบางบ้านอยู่ที่ไทยแบบมันภาคอีสานมันมีแบบนี้
แม่นเฮ็ดยูคา
บ้านบ้านนอกแบบ
เออ เอิ้นบิ๊กเอิ้นบิ๊กบ่
แม่นต้น
เออ
ทำใส่ห้างไทย
เออ ปลูก ไก่หน้าบ่ดีดอก มันนั่นมันงำ
ใจนาบุญ
งำ อันนี้เป็นบ้านกุดเม็กนะครับ เป็นบ้านน้อยๆ อยู่ตำบลหนองคูนะครับ บ่ รถจัดให้นะ ครับ
ไปลูก
ตอนนี้เขาก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับ
นี่นี่นี่
เจ้า
น้องธันวากำลัง
โอ้ให้ปลากินนะลูก
ย่างเลาะกินข้าว
ให้ปลากินเลย
ธันวา
ให้ปลากินเดี๋ยวลูกเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมันจะตอดมันจะตอดมันจะตอดลูกมันจะตอด
เฮ้ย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 ปลาดุกปลาดุกลูก
เฮ้ย
ขอขอเร็ว
ง้อสิเอา
เฮ้ยอ้วนอ้วน
ขาลงเลย
ขอเร็วขอ ขอเร็วขอ
สายปลาเด้
ธันวาขอเน่ ขอเร็ว
ป้า ถูก
ป๊าดเถอะ นั่งกินข้าว
ป่ะป่ะไปแม่มาอาบน้ำ
พี่โซว่าไปใช้
พี่สิว่าอยู่บ้านงาเตี้ยกินหลายคำแล้วเด้อ
กูว่าไปใส่เนาะ มาไปใส่เด้เอ๊ะเอ๊ะ
กินหลายคำแล้ว
หาเตียเร็ว
มันจะตอดมือลูกมันจะตอดมือลูก
หาเตีย
หาเจียบ่ หาหาเจียบ่
หาเตียหาเจาะปะ
หาชาโจบ่หาโจบ่
โจ้ เจ้า หาไผเจ้าบ่ เตี้ย
หาโจ
เตี้ยเด้อ
หาเจียบ่หาเนี่ยเจียบ่ลูก
ป้า ปลา
ปลาอย่าบ่เลี้ยวอยู่กับปลา
กัดขึ้นแล้วปลา
โก
นี่เด้ลูกปลานะลูก เออปลา
เอาอีกเขาอีกบ่ลูก
อ้ามเก่ง
ว้ายมันกัดมือลูกกู
มันกัดมือด้วยลูก
เอาไปพวกป่าบ่ ยายยายเดียนให้ปลาตัวหนึง
ไป
ใส่ดังใส่ดังได้ปลาตัวหนึง
ไปยัง
ให้เดียนแล้วให้นี่
ไปยัง
โอ้พวกครับพวก
ปลาเติมนี่
ไข่เต็มท้องเลย
มาใส่ดังเลย
ไฟก็ไปนะ
ไปดังกับไอ้เห็นแหละ
เตี้ย
เออ
ไอ้กับปูนั่น
อืมเอ้า
ไป
ยังแม่มาอาบน้ำเปลี่ยนชุดก่อน
กลับบ้าน เปลี่ยนชุดแบ่งป่าไปเรียนต่อ
นะคะ นะคะ
แล้วได้คนนี้บ่คันได้แบ่งกันบ่
เออ บ่
อ๋อได้คนนี้
แม่นเลยนี่ล่ะ
อืมมาลูกมา
แบ่งให้นะเทียน
อืม
แล้วก็มาเอาดอก
แม่จะมาเอา
แม่น
โอ้สัตว์